ปลดล็อกศักยภาพภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารไร้ขีดจำกัด English for Communication Program โปรแกรม ECP ของเราออกแบบมาเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษครบวงจร ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม จุดเด่นของ ECP เรามุ่งพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างเข้มข้น โดยมีครูเจ้าของภาษาและครูไทยดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนพร้อมก้าวสู่โลกที่ไร้พรมแดน เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ สัมผัสประสบการณ์ Learning by Doing และ Active Learning ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำทักษะไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และเป็นรากฐานสู่การศึกษาต่อเนื่องในระดับสูง กิจกรรมเสริมหลักสูตรสุดพิเศษ After Class ประถมต้น เสริมเข้มภาษาอังกฤษ กิจกรรม ดี ไอ วาย ว่ายน้ำ และ Homeroom Teacher เพื่อปูพื้นฐานทักษะรอบด้าน เช่น การอ่าน การเขียน คิดเลขเร็ว ศิลปะ ประถมปลาย เจาะลึกภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษสำหรับวิทย์คณิต และวิทยาศาสตร์เพื่อการแข่งขัน พร้อมเรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติจริง มัธยมศึกษา เสริมสร้างทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การฟัง พูด อ่าน เขียน เพื่อเตรียมสำหรับการแข่งขัน และการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตลอดจน เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกนำภาษาอังกฤษไปใช้ปฏิบัติจริงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา English Day Camp ค่ายภาษาอังกฤษสุดมัน พัฒนาทักษะและความมั่นใจ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เข้าร่วมแข่งขันวิชาการระดับจังหวัด เขต และประเทศ รวมถึงกิจกรรมฉลองเทศกาลสำคัญของเจ้าของภาษา เช่น คริสต์มาส ปีใหม่ วาเลนไทน์ เปิดโลกทัศน์ทางวัฒนธรรม กิจกรรมพัฒนาทักษะพิเศษ พัฒนาทักษะ เช่น คัดลายมือภาษาอังกฤษ จีน แข่งขันสะกดคำ การประกวดร้องเพลงสากล เปิดประสบการณ์ดาราศาสตร์ เรียนรู้นอกห้องเรียนที่อาคารสันทนาการและกีฬา อาจารย์วิทยาสมาหาร สองครั้งต่อภาคเรียน เราสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งสู่การสื่อสารระดับสากล ร่วมพัฒนาทักษะภาษาที่จำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่ไปกับเรา
English for Communication Program.